สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาให้นิไม่ใช่นิเคอิหวยน้องแมวนะคะ น้องแมว เลขน้องแมวนะคะ น้องแมวให้มาค่ะ ตามนี้นะคะ ทีนี้ก็4 7 4 6 7 6ค่ะ นะคะตามนี้เลยซื้อขึ้นซื้อลง47ก็48นะคะ46 47นี่เป็น45นะคะ76ทีนี้กลับหัวด้วยนะคะเป็น79นะคะ นี่ก็75นะคะ ตามนี้ค่ะถ้าเบิ้ลก็ 66 77นะคะแล้วก็11นะคะ เลขกลับหัว ตามนี้เลยนะคะน้องแมวให้มาวันนี้วันที่อะไรคะ31นะคะ1 64นะคะ นึกว่าหวยออกวันนี้ไม่ใช่รัฐบาลออกนะคะ เรียกน้องแมวค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะวันนี้รีบมากนะคะมาจากข้างนอกนะคะรีบ ไม่ได้ อยู่บ้านนะคะขออภัยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนค่ะตามนี้เลยนะคะ476นะคะ สายรูดเหรอคะน่าจะสายรูดก็ตัวนี้เลยนะคะ4กับ7ค่ะ วันนี้ฟัน7นะคะ ฟัน7ค่ะตัวนี้ฟันตัวนี้นะคะ ฟัน7ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวฟัน ก็คือ7นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะสุดท้ายนี้แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย